สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยไพ่ของหมอเนาะจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้หากใครเข้ามาเห็นในพบคลิปวิดีโอนี้เนาะคุณอาจจะเป็นพลังงานด้านที่ดีหรือสื่อพลังงานในด้านความรู้สึกของหัวใจคุณก็ได้ ใครที่เคยบอบช้ำหรือเจ็บช้ำกับความเสียใจนะคะ หรือว่าโดนแฟนทิ้ง หรือว่าแฟนนอกใจหักหลังแทงข้างหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม หรือว่าบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวพันในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดยุติจบความสัมพันธ์ไปแล้วในวันนี้เนาะไพ่ของหมอขอให้เป็นสื่อกลางในด้านที่ดีพลังงานด้านที่ใช่นะคะ วันนี้เนาะสำหรับวันนี้ต่อไปหลังจากนี้ไปนะคะ คุณจะมีแต่ความสุขและมีรอยยิ้มนะคะ คุณจะไม่มีน้ำตาอีกแล้วนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ แล้ววันนี้หมอต้องขอโทษและขออภัยลูกดวงมาณตอนนี้ด้วยนะคะ พอดีว่า คลิปวิดีโอนี้หมอนะคะอยู่นอกสถานที่เนาะอาจจะมีเสียงนกหรือว่าเสียงรถวิ่งผ่านบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เป็นการจับไพ่สดเหมือนเดิมในการดูคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ คุณจะมาเห็นชั่วโมงไหนตอนไหนก็ได้ มันอาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือว่านำพาให้คุณ move on ได้ไวขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้เนาะที่เกิดขึ้นไปแล้วหรือกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ก็ได้นะคะ อันดับแรกอธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอสื่อมาด้วยความแม่นยำนะคะเรามาจับไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูซิว่าพลังงานวันนี้นะคะ คุณจะมีความสุขมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะใครไม่ไปเป็นคนที่มาลิขิตความรู้สึกคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ move on ให้ได้เอาชนะความรู้สึกตัวเองให้เป็นนะคะ อย่าไปจมปักอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่เนาะอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย เรามาเปิดไพ่พร้อมกันนะคะไพ่จะสื่อออกมาด้านใดบ้างค่อนข้างชัดเจนนะคะมาดูกันเลยเนาะ อาจจะเป็นดวงของคุณในวันนี้ก็ได้ค่ะ ทุกอย่างอันดับแรกนะ หมอต้องบอกเลยว่ามันใช้เวลานะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมามันใช้เวลาบางคนอาจจะอยู่ใน4เดือน move on ได้ หรือบางคนมากกว่า4เดือนก็ได้ เป็นไปได้สูง เพราะว่าเกณฑ์คนเก่าจะกลับมาหรือขอคืนดีพอกลับมาแล้วปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกเสียใจเราไม่สบายใจอีก หรือก็ทำตัวซ้ำๆแบบเดิมถ้าคนกรณีที่เจ้าชู้นอกใจหรือว่าเขาเลิกลาจากเราไปแล้วเขาไปเจอคนใหม่มาเขารู้สึกว่าคนใหม่ให้ไม่ได้เท่าเราในความรู้สึกเขาเขาก็กลับมาหาเราเกิดการเสียดายเกิดขึ้น แต่วันนี้หมอมองว่าคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น move on ได้แล้วระดับหนึ่งนะคะในไพ่วันนี้ แล้วรู้สึกยังมีความคิดถึงคนเก่าบ้างนะคะ เป็นบางครั้งคราวปะปาย แต่ไม่ใช่ว่าชั่วโมงนี้ตอนนี้คิดถึงตลอด 24 ชั่วโมงมันไม่ใช่เนาะในไพ่วันนี้แล้วหมอรู้สึกว่าคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีขึ้นพูดง่ายๆบางคนทำสีผมใหม่ บางคนนะคะ บางทีศัลยกรรมตกแต่งดูแลความสวยความงามกับตัวเองฉีดสีผิวคุณทำได้หมดเลยในไพ่วันนี้แล้วหมอก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่คนเก่าเกิดการเสียดายอยากกลับมาเช่นกัน แล้วก็ คนใหม่ที่เข้ามาก็มาในชั่วโมงที่แบบว่าเร่งด่วนค่ะ เหมือนขอคิวอ่ะขอแซงคิวลักษณะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่หมอเห็นพลังงานวันนี้คุณจะรู้สึกว่าเราให้คุณค่าตัวเองมากที่สุด คุณจะกลับมายิ้มได้มีความสุขความสดใสให้กับตัวเอง แล้ววันนี้หมอมองว่าคุณอาจจะกลับมาสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานมากขึ้น หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวค่ะ อุปถัมภ์ค้ำชูเรามากขึ้นหรือแม้กระทั่งพ่อแม่บุคคลในบ้านหรือเพื่อนสนิทให้กำลังใจคุณดีว่าอย่ากลับไปเดินหน้าต่อไปความรักครั้งนี้คุณสดใสแน่นอนนะคะ สิ่งที่หมอเห็นแล้วก็บางทีคนที่เข้ามาหาเรามาในแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือแบบเจอปุ๊บถูกใจปั๊บนะคะ ลักษณะประมาณนั้น แล้วคุณก็รู้สึกว่ายังมีความกังวลอยู่ กลัวว่าเขาเข้ามาแล้วไม่ใช่ไม่ชัดเจน หรือบางคนกรณีก็ยังนึกถึงซ้ำๆเรื่องราวเก่าๆกับคนเดิมๆที่ยัง move on ไม่ได้บางกรณีเนี้ยเคยมีการกลับมาแล้วนะคะ แต่กลับมาแล้วมันไปกันไม่รอด มันก็ต้องจบยุติความสัมพันธ์อยู่ดี เพราะว่าเขาเข้ามาควบคุม control ในชีวิตคุณมากเกินไป เขาเอาแต่อารมณ์ความรู้สึกเขาเขาไม่ห่วงจิตใจเราเลย แล้วเหมือนเขามองเราเหมือนของเล่นเขาชนิดหนึ่งก็ได้ที่หมอบอกมันเป็นลักษณะประมาณนั้น คุณจะรู้สึกว่าตอนนี้หนูทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ อาจารย์หมอหนูพึ่งได้แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนูพึ่งครอบครัวหรือว่าบอกกล่าวเพื่อนที่สนิทจริงๆ เหมือนว่าคุณปล่อยวางเป็น safe zone ซึ่งกันและกันคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เราสนิทจริงๆ วันนี้หมอมองว่าคุณใช้เวลาบางคนบางกรณีอาจจะไวกว่าที่หมอบอกนะคะ แต่วันนี้คุณเริ่มเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ หรือบางคนที่เขาเข้ามาใหม่แล้วเรารู้สึกเราสบายใจ เรารู้สึกเราแคร์ตัวเองมาก เรามีความสวยเรามีความหล่อในตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปง้อมันเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ วันนี้คุณจะมีฟ้าหลังฝนที่สดใส มีรอยยิ้มใหม่ๆ คนมากหน้าหลายตาจะเข้ามาชอบเราหรือเขารู้สึกอยากผูกความสัมพันธ์กับเรา หรือบางคนบางกรณีอาจจะคบเพื่อนในสมัยที่เรียนรุ่นเดียวกันก็ได้นะคะ ในไพ่วันนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกพลังงานวันนี้มันอาจจะเป็นคนเป็นจังหวะของคุณในชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่มันดีขึ้น แต่หมอมองว่าอาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณทั้งคนอายุมากกว่าและน้อยกว่าเราก็ได้ หรือว่าเขาอายุมากแต่หน้าตาดูเด็กก็ได้นะคะ ในวันนี้จะมีพลังงานของเดือนที่เกิดนะคะ เดือนเมษาค่ะ เดือนกุมภาเนาะเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็เดือนสิงหานะคะ เดือนพฤษภาที่หมอเห็นนะคะ ลักษณะประมาณนี้คนทั้ง 5-6 เดือนนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกว่ากลับมารักตัวเอง เรามีความสุขในเวอร์ชั่นที่เป็นเรานะคะ อยากแต่งตัวอะไรแต่งไปอยากใส่อะไรใส่ไปที่หมอบอกอยากทำอะไรที่เป็นชีวิตของเราเองเราทำไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกินเที่ยวนะคะ หรือว่าเต้นสังสรรค์หรือแม้กระทั่งคุณอยากจะออกกำลังกายดูแลตัวเองวันนี้คุณทำได้แล้ว แต่ที่หมอเห็นก็คือคุณกลับมามีสตินะคะ ในการทำอะไรต่างๆในชีวิตเรามากขึ้น เราไม่เสียสติแล้วตอนนี้เราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเราได้ หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ perfect ระดับหนึ่งและในความรู้สึกตัวเองจะไม่เหนื่อยนะคะ กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว วันนี้ยิ้มรับวันใหม่คนดีและคนใหม่จะเข้ามาในเวลาที่มันใช่เวลาที่เหมาะสม แต่หมอมองว่าบางคนบางกรณีอาจจะเจอแล้วกำลังคบหรือคุยหรือดูศึกษาใจกันก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปนะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้เจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามานะคะ ได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศเลยเนาะ ขอให้คุณมีแต่ความสุขนะคะ แล้วมีรอยยิ้มที่สดใส ขอให้เป็นตัวเราที่เวอร์ชั่นที่เป็นคุณจริงๆนะคะอ่ะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ค่ะ ใครที่ยัง move on ไม่ได้ก็ค่อยๆ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้แน่นอน รักและเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่สวย คุณเป็นคนที่หล่อดูดีอยู่แล้วที่หมอบอก แฟนเราคนเก่ามันบูลลี่เรายังไง ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์มันค่ะ เพราะเราดูดีในรูปแบบที่เป็นเรา เราไม่ต้องไปเสียดายหรือเสียใจที่เสียเข้าไป แต่เขาต้องเสียดายหรือเสียใจที่เสียคุณไปแน่นอนนะคะ ยิ้มรับวันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ